สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะเด็กๆ กับห้องเรียนออนไลน์สไตล์ครูม่อนค่ะ วันนี้ครูม่อนจะมาชวนเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 อ่านหนังสือเรียนใบโบกใบบัว บทที่ 2 เรื่องภูผากันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยัง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเริ่มอ่านกันเลยค่ะ สอง ภูผา สอง ภูผา ค่ะ เปิดมานะคะ เราก็จะเจอคำใหม่ในบทที่สองนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านสะกดคำบทที่สองกันนะคะ รู้จักคำนำเรื่อง เด็กๆอ่านตามนะคะ ภูผา พออูภู ผออาผา ภูผา พ่อ พออพอ พอไม้เอก พ่อ แม่ มอแอแม่ แม่ไม้เอก แม่ หา หออาหา ให้ หอไอไห ไหไม่โทให้ ได้ ดอไอได ไดไม่โทได้ ดีใจ ดออีดี จอไอใจ ดีใจ ดูแล ดออูดู ลอแอแล ดูแล รัก รออะกอรัก เมื่อเราอ่านสะกดคำกันได้แล้ว เรามาอ่านเป็นคำพร้อมกันเลยนะคะ ภูผา พ่อ แม่ หา ให้ ได้ ดีใจ ดูแล รัก เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปเรามาอ่านหน้าที่สิบห้ากันนะคะเด็กๆ ภูผา อ่านตามคุณครูค่ะ ภูผา ครูม่อนนะคะ เขียนตัวเลขกำกับไว้เพื่อให้เด็กๆทราบว่าอ่านถึงบรรทัดที่เท่าไหร่นะคะ มันง่ายดีนะคะ อ่านตามนะคะ ภูผา มีพ่อ เด็กๆอ่านค่ะ เก่งมากค่ะ บรรทัดที่สองนะคะ ภูผา มีแม่ เด็กๆอ่านค่ะ บรรทัดที่สามนะคะ พ่อให้ภูผา มาหา เด็กๆอ่านค่ะ เก่งมากเลย บรรทัดที่สี่นะคะ พ่อให้ภูผา ดูแล ใบโบก เด็กๆอ่านค่ะ บรรทัดที่ห้านะคะ พ่อ ให้ ภูผา ดูแล ใบบัว เด็กๆอ่านค่ะ เก่งมากเลย คราวนี้ครูม่อนอยากให้เด็กๆมาอ่านเป็นประโยคพร้อมกันกับครูม่อนเลยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาอ่านพร้อมกันเลยค่ะ ภูผามีพ่อ ภูผามีแม่ พ่อให้ภูผามาหา พ่อให้ภูผาดูแลใบโบก พ่อให้ภูผาดูแลใบบัว เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปเราไปอ่านหน้าต่อไปกันเลยนะคะ เดี๋ยวครูม่อนจะอ่านก่อนเด็กๆอ่านตามนะ บรรทัดที่หนึ่งเลยนะคะ ภูผา รัก ใบโบก บรรทัดที่สอง ภูผา ดีใจ ได้ ดูแล ใบโบก เด็กๆอ่านค่ะ บรรทัดที่สาม ภูผา รัก ใบบัว เด็กๆอ่าน บรรทัดที่สี่นะคะ ภูผา ดีใจ ได้ ดูแล ใบบัว เด็กๆอ่านค่ะ บรรทัดที่ห้านะคะ ใบโบก ใบบัว รัก ภูผา ต่อไปบรรทัดที่หกนะคะ พ่อ แม่ รัก ภูผา รัก ใบโบก รัก ใบบัว เด็กๆอ่านค่ะ เก่งมากค่ะ บรรทัดที่เจ็ด ภูผา รัก พ่อ แม่ รัก ใบโบก รัก ใบบัว ต่อไปค่ะ บรรทัดที่แปดนะคะเด็กๆ ใบโบก ใบบัว รัก ภูผา รัก พ่อ รัก แม่ เด็กๆอ่านค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปเรามาอ่านหน้าสิบเจ็ดกันนะคะเด็กๆ อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อ่านพยัญชนะ ก จ ด ต ด ต บ ป อ ต่อไปค่ะ ขอ ผอ สอ หอ งอ พอ พอ มอ รอ ลอ เด็กๆ ต้องไปฝึกอ่านพยัญชนะให้คล่องด้วยนะคะ ต่อไปเรามาอ่านเลขไทยกันค่ะ ช้างหนึ่งตัว เลขหนึ่งไทย อ่านว่าหนึ่ง บรรทัดที่สองมีช้างสองตัว เขียนแทนด้วยเลขสองไทย อ่านว่าสอง ช้างสามตัว เขียนแทนด้วยเลขสามไทย อ่านว่าสาม ช้างสี่ตัว เขียนแทนด้วยเลขสี่ไทย อ่านว่าสี่ ช้างห้าตัว เขียนแทนด้วยเลขห้าไทย อ่านว่าห้าค่ะ ต่อไปเราไปอ่านหน้าสิบแปดกันนะคะเด็กๆ เด็กๆ มาอ่านแจกลูกไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ อ่านแจกลูก อันนี้สระอีนะคะ เขียนไว้บนพยัญชนะนะคะ อ่านพร้อมกันนะคะ ก อี กี จ อี จี ด อี ดี ต อี ตี บ อี บี ป อี ปี อ อี อี เยี่ยมไปเลยค่ะ เด็กๆทุกคนอ่านสระอีได้คล่องมากเลยค่ะ ต่อไปเราไปอ่านสระ สระอะไรคะ สระอูค่ะ สระอู เขียนไว้ใต้พยัญชนะต้นนะคะ เราไปเริ่มอ่านสระอูพร้อมกันเลยนะคะ เด็กๆ ไปค่ะ ก อู กู จ อู จู ด อู ดู ต อู ตู บ อู บู ป อู ปู อ อู อู เก่งมากเลยค่ะ ไปเรามาอ่านสะกดคำกันนะคะ ดี ด อี ดี รี รอ อี รี ปู ป อ ปู ภู พอ อู ภู พา พอ อา พา ลา ลอ อา ลา ผา ผอ อา ผา ไปเป็นแบบฝึกอ่านนะคะ พร้อมกันเลยนะคะ ภูผา มาหา ตาดู ปูนา อารี ดีใจ เด็กๆห้องเรียนออนไลน์ของคุณครู เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเรามาอ่านหน้า สิบเก้า กันนะคะ อ่านคล่อง ร้องเล่น อ่านคล่อง ร้องเล่น เพื่อนภูผา เพื่อนภูผา เดี๋ยวเราเรามาสะกดคำว่าเพื่อนดูนะคะ เพราะเป็นคำใหม่เนาะคำนี้นะคะ พอเอือเพื่อ เพื่อนอเพื่อน เพื่อนไม้เอก เพื่อน เพื่อนภูผา ทัดที่หนึ่ง ภูผา ดูแล ใบโบก บรรทัดที่สอง ภูผา ดูแล ใบบัว เด็กๆอ่านค่ะ บรรทัดที่สาม ภูผา มีเพื่อน ข้างตัว เด็กๆอ่านนะคะ สังเกตไหมคะว่าในบรรทัดที่สามนี้มีคำเพิ่มขึ้นมาสองคำ เดี๋ยวครูม่อนจะพาสะกดนะคะ ขอ อา งอ ขาง ขางไม้โท ข้าง ตอ อัว ตัว ข้างตัวค่ะ ต่อไปนะคะ บรรทัดที่สี่ค่ะ ชื่อ ใบบัว ชื่อใบโบก สำหรับบรรทัดนี้นะคะ ก็มีคำเพิ่มขึ้นมาคือคำว่าชื่อนะคะ ชอ อือ ชื่อ ชื่อไม้เอก ชื่อนั่นเองค่ะ ชื่อใบบัว ชื่อใบโบกค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับบทที่สอง เรื่องภูผานะคะ ก็ฝากให้เด็กๆที่ยังอ่านไม่คล่องนะคะ กลับไปดูคลิปวิดีโอของคุณครูซ้ำนะคะ เพื่อให้เราอ่านได้คล่องขึ้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูม่อนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่บทที่สามนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ